สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายเองนะครับผม วันนี้เรามาปะยางกันนะครับ อันนี้ถอดยางแล้วเนาะ นะครับ คราวนี้เจอแผลนะครับผมเห็นไหมครับ น่าจะเป็นตะปูนะครับผม ตะปูเสียบเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เห็นไหมครับผม ทะลุออกมาเป็นสีขาวๆเนาะ คราวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปะยางนะครับผม ก็จะมี ปั๊มลมเนาะตัวนู้น แล้วก็จะเป็นโอเล่นะครับ โอเล่ตัวนี้นะครับเอาไว้ปั่น นะครับ คราวนี้ก็จะมีตัว รีด รีดอ่า รีด steam นะครับผมตัวนี้เนาะ ครับตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนจุ๊บ ลม นี่ก็จะเป็น steam นะครับผม steam ก็จะเป็นกาวนะครับ กาวไว้ทา steam นะครับ โอเคนะครับผมไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผม จะจะเอาตะปูหรือว่าน็อตไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าน็อตแล้วก็เป็นน็อตน็อตไอ้สกรูนะครับ ส่วนมากจะเป็นสกรูที่มันเสียบนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมา ดูวิธีการปะกันต่อแป๊บนึงนะครับผม ก็ครับใช้ครีมกับ ลวดงัดนะครับผมออกมาแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะเป็นไอ้อะไรนะน็อตเกลียวปล่อยเนาะเพราะปกติจะเหยียบเกลียวปล่อย อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ตะปูนะครับผมน่าจะเป็นเศษลวดเชื่อมเนาะ ปลายลวดเชื่อม นะครับ ปลายลวดเชื่อมหรือไม่ก็ลวดนะครับ โอเคแผลก็อยู่นี่นะครับผม เนาะ ต่อไปก็ใช้โอเล่นะครับ แต่งแต่งแต่งแผลนะครับผมแต่งแผลเนี่ย เนาะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นครับ นะครับ เราแต่งแต่งเพื่อ เพื่อให้ตัวนี้มันมีความความเหนียวนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยให้มันเรียบ นะครับ ให้มันเรียบเวลาเรารีดลมมันจะรีดรีดได้ง่ายๆเนาะ มันจะได้จับง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะจะสร้างความเหนียวนะครับ สร้างความเหนียวเนาะเดี๋ยวดูแผลกันนิดนึงตรงแบบ โอเคเห็นไหมครับริมผมเสียไว้เนาะ ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับ เราก็จะเห็นแผลนะครับแล้วก็แต่งอีกรอบนึงครับแต่งให้มันเรียบให้มันก็ โอเค ก็จะเรียบประมาณนี้นะครับ เนาะเสร็จแล้วเราก็ สายลมมีเส้นเดียวนะครับผม ใช้ทั้งตัวตัวถอดแล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับ แป๊บนึงครับใส่อันนี้ก่อนเป่าลมเพื่อ ทำความสะอาดนะครับ เสียงมันดังนะครับ ก็ ต่อไปก็ใช้ steam ครับผม steam เนาะ steam เราก็ เราจะแกะแผ่นอันนี้ออกนะครับผมแผ่นฟอยล์ออกเนาะ แผ่นเอาแผ่นฟอยล์ออกเอาแผ่นไอ้ตัวนี้ไว้นะครับตัวที่เป็นเป็นแผ่นแผ่นสีเนี่ย แผ่นให้ใส่ไว้นะครับ แป๊บนึงเนาะ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะเป็นแผ่นนะแผ่นแผ่นฟอยล์กับแผ่นแผ่นใสนะครับ เราแกะไว้ก่อน แล้วก็ทาทา ทากาวครับผมตากเอกาว กาวปะยางเนาะ ทาไปที่แผลนะครับ ทาทั่วๆไปเลยนะครับ เวลาเราลง ทาให้ทั่วๆไปเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอกลอกลอก ลอกแล้วก็แปะเข้าไปนะครับผม นะครับเราก็ลอกออกมาแล้วอันนี้เราก็ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็แปะที่แผลนะครับ แปะแล้วก็ข่มไว้นะครับผม ข่มเอาไว้เนาะ แป๊บนึง พอมันข่มแล้วมันเริ่มเหลือเราก็รีดนะครับผมใช้ตัวนี้รีดเนาะ รีดเพื่อให้มันสมานกับแผลนะครับผมแล้วก็เป็นการไล่ลมนะครับไล่ลมที่ว่า เอ่อบางทีเราปะไปแล้วลมมันมีลมอยู่ในในแผ่นเนาะ นะครับ รีดไปเลยครับไม่เป็นไร ก็เอาจนว่ามันสมานเราก็โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นการใส่ยางนะครับผม โอเคครับผมกับการปะยาง นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสผมจะแทงตัวหนอนให้ดูนะครับผมไม่ยากครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับผมและคุณทำได้ง่ายเองนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับผม